สวัสดียามบ่ายๆนะครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ ทำการตัดหญ้าบริเวณนู้นนะฮะแนวริมรั้วนะครับ ช่วงเย็นๆแบบนี้ก็มาเจอต้นกล้วยหนึ่งต้นนะครับกำลังออกปลีเลยนะครับ ก็จะต้องทำการตัดแต่งกิ่งครับ ในส่วนของต้นกล้วยของเรานะครับ ต้นใหญ่มากครับ นี่นะครับตัดแต่งใบกล้วยนะให้อุดมสมบูรณ์นะครับ ก็ต้นใหญ่มากๆครับ วันหยุดสิชดเชยวันรัฐธรรมนูญครับ ก็มีโอกาสเข้าสวนนะครับ ดูแลเรื่องของต้นกล้วยผลไม้รากไม้ในสวนนะครับ เยอะมากๆนะ นะครับตัดแต่งกิ่งครับรู้สึกว่าสูงมากครับ นะครับ ต้องใช้ความสามารถพิเศษฮะ นะครับ เราอาจจะสูงไม่เท่าต้นกล้วยนะครับ ก็เลย นะครับก็เลยต้องใช้ความสามารถนิดนึงนะครับ ตัดให้ชิดครับตัดให้ชิดนะครับ ให้ชิดเลยนะครับจะนำออก ปลีใหญ่มากครับ คาดว่าจะประมาณเกือบสิบกว่าหวีได้นะครับในต้นกล้วยต้นนี้ต้นใหญ่มากครับพันธุ์ดีด้วยนะครับต้นใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่คือ สวนของเรามีการตัดแต่งนะตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ เอ่อ นี่ครับนี่ผักหวาน ใช่ไหม ของบ้านหมอ นะครับ เนื่องจากว่าผมปลูกไม่ค่อยติดนะครับก็เลยใช้ต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ นี่ก็ปลูกได้หลายปีแล้วครับก็ต้นประมาณนี้ฮะ ผักหวานบ้านหมอครับ ต้นประมาณนี้แล้วครับ นี่ครับ ใช้ต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงโอเคขอบคุณมากครับ มาแต่งกล้วยกันวันหยุดแบบนี้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ